ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆ Mask Rider กด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำผลงานดีๆมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ First Guitar Toy Review Legend AGITO รุ่นเป็นงานเป็นการนะครับ ก็ ตัวนี้ผมได้ทำการอัด 3 คลิปเรียงกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานเป็นการสุดแล้วนะครับ สวิตช์อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดของตัว ของเล่นก่อนนะครับ ตัว 50 ปีก็กดไม่ได้นะ ปกติมันต้องกด ซ้ายขวาใช่ซ้ายขวาเพื่อเป็น ใน DX อะกดเพื่อเป็น Flame Form Storm Form อะไรเงี้ยครับทั้งสองร่างของอากิโตะนะครับ แต่ตัว Legend ทั้งตัวนี้และ 50 ปีก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่าแค่แง่งมันต่างกันนะครับ และจุดสำคัญอ่ะผมรู้สึกว่าแสงมันสว่างกว่า อันนั้นด้วยนะ DX อ่ะเหมือน DX มันหมุนเร็วไปครับปรับใบพัดหมุนเร็วไปก็เลยทำให้ แสงไฟไม่เข้านะครับ สถานก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ ดูด้านล่างก่อนนะครับ ด้านบนด้านล่างก่อน ด้านบน เท่านี้นะครับ ผมขอหาไม้เสียบก่อนนะครับ เอาไม้ไหนดีเอาอันนี้แล้วกัน นี่นะครับ รูเสียบก็ตรงนี้เลย เป็นแหลมๆขึ้นมาเหมือนกับทางเบสเลยนะครับ ปกติมันต้องยุบเข้าไปแล้วให้เรากด แต่นี่มันเป็น แง่งแหลมๆรอเลย แล้วก็ดันออกมานะครับ ฐานผมยังไม่ใส่นะ ดูดิ กินถ่าน สปริงดีอยู่ กินถ่านน้อยกว่า ไอ้คูกาตัวเมื่อกี้นะครับ ไหนล่ะกล้อง นี่ครับ ใส่เข้าไป นะครับ ก็ทำการปิดฝาถ่านนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า ฟาด เปิดสวิตช์จะมีเสียงอะไรนะครับลำโพงก็อยู่ด้านบน ดีไอ้ตัวนั้นอยู่ด้านหลัง มันจะไม่ได้ยินได้ไงนะครับ มันติดท้อง 3 2 1 เริ่ม ทำไมระบบดับ สวิตช์ไม่ลงร่อง ไม่มีเสียง standby เสียงปิวปิวปิวรอนะครับ ก็เล่นได้เลย อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะกดค้างไปก่อนเพื่อให้ใบพัดไม่หมุนนะครับ จะได้รู้ว่าแสงมันสว่างแค่ไหนนะครับ ดูดิ ปล่อยมันก็ทำงานเห็นไหมครับ คือรู้สึกว่าสว่างกว่า DX อีกนะ เสียง Storm Form Flame Form อะไรพวกนี้ครับ สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ ไม่ขี้เหร่เลย แต่เดี๋ยวผมจะ กด ให้ใบพัดมันหมุนนะครับ แบบช้าๆ มันได้ตามความเร็วตามที่เรากดเลยนะ มันจะยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นยิ่งกว่ามอเตอร์อีก กดครั้งเดียวนะครับ กด ครั้งเดียวอีกทีกันอีกร่างนึงนะครับ นี้เป็นร่างปกติแบบกดรัวๆนะครับ เอานะครับ ครับเร็วมากเร็วจนไฟตามไม่ทันเลยนะครับ DX ทำไม่ได้นะครับ แบบนี้เร็วขนาดนี้ ไม่รู้ใช้ถ่านอีก10ก้อนมั้งครับเนี่ยถ้าเป็น DX ถ้าจะเร็วขนาดนี้ ถ่าน2ก้อนพอแค่แสงนะครับ ที่เหลือเดี๋ยว คนเล่นจัดการเองนะครับ นี่นะครับก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ DX Legend Agito รุ่นเป็นงานเป็นการนะครับ ก็เป็นรุ่นแรกๆนะครับ ที่มีแง่งอยู่ 50 ปีแง่งก็ไม่มีแล้วอย่างที่ผมบอกจะเป็นการแบบดึงรูดเอาอย่างนี้รูดเอาอย่างนี้รูดเอาอย่างนี้ใบพัดก็หมุนนะครับ เสียงก็น่าจะคมชัดขึ้น แต่ Legend ทุกรุ่น ข้อเสียจะอยู่ที่ลำโพงนะครับ ก็สมัยใหม่มันก็ชัดขึ้นแหละดังขึ้นแหละนะครับ แต่ว่าเขาจะให้ลำโพงแค่ดอกเดียวคืออยู่ในตัว ของเล่นไปเลยนะครับ แต่ว่าในทาง DX อ่ะลำโพงจะอยู่ตรงนี้ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเล็กกว่า DX ด้วยเนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งสองข้าง เรื่องรายละเอียดอ่ะเหมือน Legend รุ่น 50 ปีรุ่นใหม่ที่ว่าซ่อนแง่งอ่ะมันจะเห็นเขาว่ามันเหมือน CSM เลยนะ คือความสวยงามนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสนใจนะครับ แต่อันนี้ผมได้มาราคาไม่แรงก็เลยอยากจะเอามานำเสนอครับในรุ่นเก่าๆว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ฝีมือการออกแบบดีไซน์ของรุ่นเก่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปลงร่างครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะลากันนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ดังชัดเจนแต่มีแค่ดอกเดียวนะครับ และไม่มี standby ใบพัดหมุนสวยดีนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน
Complete.